สวัสดีครับ ผมช่างเล็กนะครับนรินทร์คาร์ออดิโอนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Isuzu mu-X นะครับ มาติดเครื่องเสียงชุดอัปเกรดกับเรานะครับ จะเสียงดีไพเราะขนาดไหนไปชมเลยครับ ครับสำหรับเครื่องเสียงชุดนี้นะครับ เราก็ติดตั้งลำโพงแยกชิ้นนะครับ หก นิ้ว Mercury r หกสิบสอง นะครับ พร้อมด้วยแดมแผงประตูนะครับ ลำโพง หก นิ้วใส่บล็อกเดิมนะครับ พร้อมด้วยแหลมใส่หูช้างนะครับ ส่วนประตูหลังนะครับ เราติดตั้งบล็อกเดิมเช่นกันนะครับ พร้อมแดมแผงประตูนะครับซับเสียงนะครับ แล้วก็ tweeter เราเข้าบล็อกเดิมนะครับ ครับในส่วนของลำโพงซับวูเฟอร์นะครับ เราใช้เป็น sub box นะครับ Mercury นะครับ แปดศูนย์ห้า นะครับ อยู่ใต้เบาะนะครับ เป็น sub box แปด นิ้วครับ ลงตัวสวยงามครับ
แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้แล้วสิให้เฮ็ดจังใดกะหัวใจมันหักสิทธิ์ขอสาบเคยท่องอยู่บ่หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก
ครับสำหรับลูกค้าที่ประสบปัญหาคือเครื่องเสียงติดรถเดิมไม่เพราะหน้าจอดูภาพไม่ได้นะครับ แล้วก็พลังเสียงไม่ไม่ไม่ถูกใจนะครับ การฟังในรถนะครับ ชุดนี้ตอบโจทย์ครับ ก็เป็นลำโพงแยกชิ้น แล้วก็ปลดล็อกหน้าจอแล้วก็ใส่ sub box นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับนรินทร์คาร์ออดิโอนะครับสอยดาวจันทบุรีนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ครับ